สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะส่งของนะคะ โดยใช้ Flash Express นะคะ ทีนี้เนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้เนอะว่าของที่เราต้องการที่จะส่งเนี่ยมันมีค่าขนส่งประมาณเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบเนอะว่าเรามีวิธีการเช็คค่าขนส่งด้วยตัวเองได้ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจี๊ดจะมาสอนวิธีการเช็คค่าขนส่งด้วยตัวเองนะคะ โดยคลิปนี้จะสอนวิธีการเช็คค่าขนส่งของ Flash Express ก่อนนะคะ ค่ะก็ให้เข้าไปที่ flashexpress.co.th นะคะ คืออันนี้จี๊ดจะสอนวิธีการเช็คค่าขนส่งของ Flash Express นะคะ โดยใช้เบราว์เซอร์นะคะ เปิดในคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีเวอร์ชั่นที่เช็คโดยผ่านแอปของ Flash Express นะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ไปที่ตรวจสอบราคาค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ระบุที่อยู่ผู้ส่งค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นที่อยู่ของร้านเรานะคะ ระบุที่อยู่ผู้รับค่ะ ก็ให้กรอกเป็นรหัสไปรษณีย์ลงไปนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่าง สมมุติ 67000 นะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ ใส่น้ำหนักของสินค้าของเราลงไปค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆที่ไม่มีตาชั่งนะคะ ก็สามารถที่จะกะประมาณเราได้นะคะ คือมันก็ไม่ได้เป๊ะอะไรมากนะคะ ก็กะดูเนาะว่าสินค้าของเราเนี่ยมันหนักประมาณกี่กิโลนะคะ แต่อย่างสินค้าของจี๊ดเนี่ยมันอาจจะหนักไม่ถึง 1 กิโลนะคะ สมมติหนักประมาณ 400 กรัมนะคะ ก็ให้ใส่เป็น 0.4 นะคะ คือเราต้องแปลงหน่วยเป็นกิโลกรัมด้วยนะคะ 400 กรัมก็คือ 0.4 กิโลกรัมเนาะ ให้ระบุความยาวของแพ็กเกจของเราค่ะ อย่างเช่นถ้าเป็นกล่องไซส์ A อะค่ะ ก็จะยาว 14 คูณ 20 คูณ 6 นะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทราบอย่างเงี้ยก็ไปเสิร์ชหาในเน็ตได้นะคะ ขนาดกล่องของเราหรือว่าถ้าเกิดเป็นไซส์ที่มันไม่มาตรฐานเนี่ยก็อาจจะใช้ไม้บรรทัดวัดเอานะคะ วัดความกว้าง วัดความยาว วัดความสูงนะคะ เสร็จแล้วก็เอามากรอกในช่องนี้นะคะ จากนั้นตรวจเช็คราคาค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะรู้แล้วค่ะว่าค่าส่งของเราเนี่ยกล่องนี้ประมาณ 35 บาทเนาะ หรือกรณีที่เป็นกรุงเทพละกันนะคะ 10700 ละกันนะ ก็คือส่งจากสมุทรปราการไปกรุงเทพนะคะ ตรวจเช็คราคา เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะว่าค่าขนส่งอยู่ที่ 25 บาทเนาะ หรือถ้าเกิดใครที่ส่งไปพื้นที่ห่างไกลนะคะ ยกตัวอย่างสมมุตินราธิวาสแล้วกันเนาะ 95000 นะคะ กดตรวจเช็คราคา เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยว่าทั้งหมด 85 บาทนะคะ ก็คือค่าส่ง 35 บาทนะ แล้วก็บวกด้วยค่าบริการพื้นที่ห่างไกล 50 บาทนะคะ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าพื้นที่ห่างไกลเนี่ยมีจังหวัดไหนบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะติ๊กเข้าไปดูตรงนี้ได้เลยค่ะ พื้นที่ห่างไกลตรงเนี้ย นะคะ ทาง Flash Express เนี่ยเขาก็จะมีบอกไว้เนาะ ว่าพื้นที่ห่างไกลของเขาเนี่ยมีจังหวัดไหนบ้างนะคะ ภาคกลางมีจังหวัดไหน ภาคเหนือ ภาคใต้ พวกตามเกาะตามดอย ตาม อะไรอะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็มาตรวจดูอีกทีได้เนาะ เราจะได้ไม่ต้องขาดทุนกำไรอะ <laughs> คือบางคนอาจจะลืมคิดไปว่ามันจะมีค่าพื้นที่ห่างไกลนะคะ ก็ให้ลองเข้ามาเช็คดูตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่มั่นใจว่าจังหวัดของตัวเองเนี่ยอยู่พื้นที่ห่างไกลหรือเปล่าเนาะ ซึ่งในแต่ละขนส่งอ่ะเขาก็อาจจะมีพื้นที่ห่างไกลที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นถ้า Flash Express เนี่ยก็จะประมาณนี้ ถ้าเป็น Kerry เนี่ยก็จะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เหมือนกันน่ะ เป็นพื้นที่ห่างไกล แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าอำเภอเมืองอ่ะเขาจะไม่ถือว่าเป็นพื้นที่ห่างไกลนะคะสำหรับ Kerry นะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปเช็คแต่ละขนส่งที่ตัวเองจะใช้ดูอีกทีนึงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีของการเช็คค่าขนส่งนะคะของ Flash Express นะคะ โดยใช้แอปมือถือนะคะ ก็ให้เรียกแอปพลิเคชัน Flash Express ค่ะ จากนั้นเลือก Booking ค่ะ เลือกตัวเลือกแรกนะคะ กรอกข้อมูลและเรียกพนักงานเข้ารับ นะคะ ระบุข้อมูลผู้รับโดยการกดบวกตรงนี้ค่ะ กดผู้รับค่ะ ตรงนี้ก็ให้เรากรอกข้อมูลของผู้รับลงไปนะคะ คือถ้าเราต้องการที่จะส่งจริงๆนะคะ ก็อาจจะกรอกข้อมูลที่ถูกต้องลงไปเลยนะคะ ก็คือมีบ้านเลขที่นะคะ แล้วก็มี ตำบลอำเภอจังหวัดนะคะ ตรงนี้ก็เลือกจากลิสต์ได้นะคะ หรือจะกรอกเป็น รหัสไปรษณีย์ก็ได้เนาะ 67000 เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ นะคะ จากนั้นเลือกนะคะ ตำบล อำเภอ จังหวัด ชื่อนามสกุลนะคะ ก็กรอกลงไปนะ หรือถ้าเกิดใครยังไม่อยากกรอกข้อมูลจริงนะคะ คือต้องการแค่ เช็คค่าส่งนะ ก็อาจจะไม่ต้องกรอกจริงๆลงไปนะคะ กรอกเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์สมมุตินะคะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็ให้เราตรวจสอบดูอีกทีนะคะ ว่าข้อมูลที่เรากรอกเนี่ย มันอยู่ในตำบลอำเภอจังหวัดไหนนะคะ ก็เลือกไปนะคะ จากนั้นให้เลือกประเภทสินค้าและน้ำหนักค่ะ ก็เลือกประเภทของสินค้าเราลงไปนะคะ ใส่น้ำหนักค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ คือหน่วยที่เราระบุเนี่ยจะต้องเป็นหน่วยกิโลกรัมนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมแปลงหน่วยกันด้วยนะ อย่างบางคนเนี่ยส่ง 300 กรัมนะ แต่ว่าดันไปใส่เป็น 300 อย่างเงี้ย พอกดคำนวณมาเนี่ยปรากฏว่ามันน้ำหนักเกินนะคะ คือมันไม่ให้นะ ก็จะงงๆกันว่า เอ๊ะ ฉันใส่ 300 แล้วทำไมมันถึงไม่ให้เนาะ ดังนั้นตรงนี้ก็แปลงหน่วยด้วยนะคะ ถ้าเป็น 300 กรัมเนี่ยก็จะเป็น 0.3 กิโลกรัมนะคะ ขนาดของกล่องนะคะ ตรงนี้ก็ไปดูเอานะคะว่ากล่องของเพื่อนๆเนี่ยมีกว้างยาวสูงเป็นเท่าไหร่นะคะ ใช้ไม้บรรทัดวัดเอาก็ได้นะ สมมุติว่าจี๊ดส่งกล่องขนาด 2A นะคะ ก็จะเป็น 40 คูณ 20 คูณ 12 นะคะ กดยืนยันค่ะ เนี่ยพอกลับมาหน้านี้มันก็จะขึ้นเลยว่าค่าขนส่งของเราเนี่ยกี่บาทนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ กะประมาณค่าขนส่งได้นะคะ หรือ ถ้าลองไปเปลี่ยนจังหวัดดูอีกทีนึง อย่างเมื่อกี้ ยะลานะคะ 95000 กดบันทึก เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะว่ามีค่าพื้นที่ห่างไกล 50 บาทนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการเช็คค่าขนส่งด้วยตนเองนะคะ โดยใช้ขนส่ง Flash Express เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้จี๊ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ